โอ้โห หน้านี้ว่ายังไงครับ Big Booty ฮะ Big Booty สามพันกว่า สี่พัน ห้าพันครับ ไม่ได้นะ มันผมว่ามันน้อยนะฮะ น้อยมากนะครับ ลงทุนหลัก สองหมื่นนะฮะ ถ้าได้ไม่ถึง สองหมื่นนี้ก็แบบ โอ้โหครับ เท่าไหร่ครับ หมื่นกว่าครับตอนนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับ ทุกท่านกลับมาเจอกับเฮียเข้มสายปั่นนะฮะเฮียเข้มสายปั่นนะฮะใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe ให้เฮียเข้มด้วยนะฮะขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ Newcleargaming นะจ๊ะ นิวเคลียร์นิวเคลียร์จัดไปนะฮะวันนี้อยู่กับสล็อตค่าย nolimit นะครับผม nolimit นะ ค่ายนี้ฟีเจอร์ถ้าถ้าเข้ามันแตกมันแตกเยอะนะ ทุนไม่มากไม่มายครับ เจ็ดหมื่นหกร้อย บาทเยอะไปป่ะเนี่ย <laughs> เออหมุนมือดูก่อนใส่เทอร์โบด้วยมันจะหมุนช้า ดูอาการเกมก่อนฮะอย่าเพิ่งรีบ มาดูมาดูที่ bet ครับผมมาดูที่ bet โอ้ bet ต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่สิบสองบาทนะ เฮียเข้มพกเงินมา เจ็ดหมื่น นะฮะเฮียเข้มจะต้องเล่น bet ยี่สิบห้าก่อนเลยฮะ ด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของการซื้อฟรีสปินนี่ไงฮะมาแล้วมาแล้ว Silent Hunter spin นะฮะ โอ้โหแม่งแพงเอาการอยู่นะ อยากลองไหม อยากลองไหมว่า ค่ายนี้นะฮะนิวเคลียร์นี่มัน แตกดีเปล่าลงทุนเลยป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปดพันเจ็ดเลยซื้อทีเดียวเลยป่ะลองไหมเออไม่แน่นะซื้อทีเดียว แปดพันเจ็ด เลยลองดูแล้วกันนะวัดใจกับค่ายเกมนะฮะผม มาดูนะฮะว่าค่ายนี้เขาอัตราการแตกการแจกเขาเป็นยังไงฮะ อ้าวป้าบป้าบนี่คืออะไรฮะไอหัวเขียว มันคืออะไรวะยิ่งเล่นกูยิ่งงง อะไรอะไรมึงได้สิบสองบาทที่นี่เนี่ยปั๊บปั๊บวายเอ้ยวายวายฝั่งซ้ายอีกโอ้โหแดงได้อะไร อือยังยังยังไม่มานะยังไม่มานะผู้พันวาย ขึ้นไหมโอ้โหได้นิดเดียวเองอะเอาละว่ากูลงทุนหนักมากนะเมื่อกี้ เฮ้ยสองทางสองจัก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  X-way X-way คืออะไรไม่งงว่ะงงว่ะ ว้าว re-spin จ้าบวกเข้ามาเลยนะ บอกเลยนะว่าพวกเราด้นสดนะบอกเลยว่าด้นสดนะ ไม่มีเอาคลิปแตกมาลงนะไม่ใช่ว่าปั่นแล้วปั่นอีกไม่ใช่นะได้คือได้เสียคือเสียนะ เล่นกันสดๆจ้า เข้าจ้าเข้าไหมไอหัวเขียวไอหัวเขียววายเปียงครับแตกเท่าไหร่ครับ Big Booty Big Booty ผมอ่านดูป่าวะ <laughs> Big Booty เหรออ่าน Booty โอ้โหอ่านไม่ออกอะลิทแนนรูทอะไรภาษาอะไรวะภาษารัสเซียป่าวะ พอดีเกิดอยู่เยอรมันนะฮะภาษารัสเซียอ่านไม่คล่องนะพันเจ็ดเองนะฮะเพิ่งได้มาสองพันเก้าสิบสองบาท วาย เปี้ยงอันนี้อะไรนี่คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรคืออะไรคืออะไรปากปากปากเป็นธงป่ะ เป็นธงป่ะเปี้ยง Big Booty มาอีกแล้ว Big Booty มามา โอ้โหนี่ลงทุนซื้อทีเดียว bet แพงนะฮะวัดใจกับค่ายฮะ สงสัยผมจะงานงอกกันนะ โอ้ย ได้อะไรอ่ะตัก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  โอ้ย เรียบร้อยโดนไปใช่ไหมเนี่ย คุณได้เงินเท่าไหร่นะ คุณได้สองพันหกร้อยโอ้โหสองพันหกนะกูลงทุนเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ลงทุนไปแปดพันนะลูกพี่ เออ ลองลองลอง ลอง bet ห้าสิบนะแล้วลองซื้อตัวนี้อ่ะสามพันเจ็ดครับ ทุนเยอะก็ต้องวัดใจกันหน่อย สิบสิบสิบ มา Hunter Spin ฮะ สัญญาณไล่ล่านะฮะแปดหมุนนะผม ไป มีเรดาร์ด้วยนะรอบนี้นะมันคืออะไรวะ อาจึกอาจักอาจึกอาจัก ผมก็งงๆนะฮะ ว่าแต่มันจะได้ตังค์ไหมวะเนี่ย เฮ้ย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  ไม่ดีต่อใจก็ดูอาการไม่ดีนะ X-ray Y อื้อหือมันจะมียืดป่ะ นี่คืออะไรวะลุ้น K เหรอลุ้น K เหรอ K K จริงๆด้วยฮะได้สิบสองบาทปะโถเอ้ยมาซะตื่นเต้นเลยแม่งลงทุนสูง จ่ายต่ำเหรอเนี่ยเกมเนี้ย อ่าเล่นเกมผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะฮะผมบอกแล้วนะฮะรายการเราไลฟ์อ่า ในการทำเกมนะผมสดตลอดนะฮะ ต้ม ปั๊มมันคืออะไรวะ สดตลอดนะบอกเลย วาย ผู้พันเข้ามา ได้อะไรคูณสองร้อยโอ้โหได้น้อยจังวะ โอ้เรดาร์ปิดนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยตานี้ลงทุนสูงครับผม ลงทุนไปสามพันเจ็ดนะฮะ อาการไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ bet ห้าสิบผมจะต้องมีค่าใช้จ่ายหมื่นเจ็ดวัดใจว่ะวัดใจ มีตังเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะตอนเล่น ไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮ้ยจำเป็นว่ะ ทุนเจ็ดหมื่น ทุนเจ็ดหมื่น อ่ะ ต้องวัดใจแล้วเว้ยมันต้องวัดใจแล้วเว้ยมันคืออะไร มันคืออะไรฮะมันให้หน้าใหม่ให้อะไรวายเออ มาคูณสอง เปียงโอ้โหแม่ง เกมนี้เดือดเอาการเว้ยบอกเลยนะเนี่ยเดือดเอาการนะเนี่ย ตอนนี้คูณสาม มาได้วายนะฮะ เข้าไหมโอ้ย สามร้อยสามร้อยเอง โอ้โหนี่ นี่หอบเงินมาทิ้งหรือเปล่าเกมเนี้ย <laughs> ตายหาละ เอ้ยมา โอ้ต้องข้างล่างนะผมได้แคปซูลเต็มนะผมผมรุ่งเลยนะผมบอกไว้ก่อน เปียงอีกบิ๊กบูตี้ มา บิ๊กบูตี้มาเก้าร้อยหกสิบเองเวนกระลำ เอ้ยเอ้ย โหได้ได้นุกเลยฮะได้นักอะไรคือเลยวะ เปียงเข้าไป บิ๊กบูตี้อีกแล้วหยุดบิ๊กบูตี้ไหลไหมพี่ไหลไหมพี่ โอ้โหไหลไหมพี่สามพันนะพี่ไหลเปล่า มันต้องขึ้นหลักหมื่นแล้วนะไม่งั้นเจ๊งตายห่าเลยนะ ห้าพันแปดห้าพันก็หกพันโอ้โหนี่คูณเจ็ดกับตันแคสนะคะโอ้โหขึ้นกับตันแคสนะฮะกับตันแมวนะมันคนละแคสนะฮะเจ็ดพันหกแปดสิบ แม่เก้าพันสี่สิบสี่ไว้ตอนนี้ เฮ้ยอย่านะเว้ย แต่ยังไม่รวยนะโอ้โหโดนนะกู โอ้เก้าสี่สี่สี่นะฮะเหมือนจะดีนะชีวิตแต่ยังดีไม่พอครับผม เหมือนจะดีแต่ยังดีไม่พอครับ ดูอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยนะฮะ ตอนนี้สี่สี่เรดาร์นะฮะเรดาร์สี่ตัวนะฮะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวต้องลุ้นนะฮะกับทุนหมื่นกว่าบาทเลยนะ โอ้โหได้ เอ็กซ์ เว คูณสองนะฮะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบวายเข้าครับผมที่แถวสี่ครับโอ้โหจะได้น้อยมากครับตอนนี้ บวกอีกสอง respin ครับผม อย่างน้อยก็มี respin เข้ามาช่วยเรานะในเวลานี้ทำให้เราไม่เสียรอบหมุนครับผม ไปที่ห้าร้อยหกสิบไปที่ห้าร้อยหกสิบโอ้ยไอตัวเขียวเข้าบอกว่า เท่าไหร่วะสี่สิบแปดคูณเท่าไหร่โอ้ได้สี่สิบแปดบาทโอ้โหโคตรน้อยเลย โอ้ยใส่จะโดนนะเว้ยวันนี้ <laughs> ดูอาการไม่ดีนะแต่ได้แต่เราได้ respin เพิ่มอีกสองนะฮะเป็นรางวัลปลอบใจโอ้โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วรอดไปวะเนี่ย ทำไมดูอาการไม่ดีเลยฮะ อืมรู้สึกว่าเกมจะเหนียวแน่นมากฮะ โอ้ทุนเจ็ดหมื่นนะฮะทุนเจ็ดหมื่นเอ้าอะไรครับกลางปีกแล้วมันกลางปีกทำไมฮะรอยิงนุกนะฮะรอยิงนุกนะฮะรอปล่อยนุกนะฮะ เรารอนุกอีกแค่ช่องเดียวนะครับ อย่าพึ่งหมดก่อนนะต้องการนุกนะฮะเอ้ยเอ้ยนุกเต็มครับผมนุกเต็มครับปล่อยจรวดครับผมปล่อยนุกออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูยอดนะครับผม ได้เลยวะ ได้ได้ได้นะฮะเตรียมยิงจรวดนะเวรกรรมนะฮะแม่งไม่ยิงได้อะไรเลยฮะ โอ้ยเวรกรรมผมยิง วันนี้สงสัยเข้าเกมผิดชีวิตเปลี่ยนแน่ๆครับผม <laughs> โอ้ตายตายกูตาย เพิ่งได้พันแปดฮะลงทุนหลักหมื่นนะฮะชีวิตจบกันนะผม โอ้โหเธอทำกับฉันได้นะฮะ โอ้ลงทุนหมื่นเจ็ดจ้า คุณผู้ชมลงทุนไปหมื่นเจ็ดกับเบ็ดห้าสิบนะฮะ ผมเหลือตังสาม สามหมื่นนะฮะแต่ผมกำลังจะทำสิ่งที่เรียกว่าโอกาสสุดท้ายของชีวิตนะครับผม สงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะผมเอางี้กว่าเอางี้กว่า ผมซื้อแบบธรรมดาก่อนแบบตัวบนนะฮะแบบตัวบนนะฮะ ถ้าตัวบนรอบนี้ผมไม่ได้กำไรจากมันนะผมจะเล่นตัวพรีเมียมก็คือตัวล่างสุดนะฮะที่ผมจะต้องคัดเลือกนะฮะ ขอเป็นต้องต้องต้องเป็นตัวพรีเมียมแล้วต้องเป็นตัวพรีเมียมแล้ว ลองดูนะฮะอือตอนนี้ผมรู้สึกว่าหัวจะเริ่มอุ่นๆจากการเล่นเกมนี้นะฮะ <laughs> โอ้ยโดน no limit แล้วอันนี้โดนค่าย no limit แล้วฮะ อืมคุณเธอเข้ายากมากนะคุณเธอเข้ายากมาก เราต้องต้องประมาณสลับกันมันมีให้เลือกสองด้านนะฮะซ้ายขวาเมื่อกี้นะก่อนหน้านี้ก่อนตอนที่เราซื้อฟีเจอร์นะ เราต้องมีการสลับว่าจะเลือกสไตล์ไหนนะ มันมีตัวแพงไม่มากกับแพงโคตรๆนะ <laughs> การซื้อฟีเจอร์ของค่ายนี้ โอ้โหดูครับผมลงทุนไป ห้าพัน ฮะมันให้ผมสี่สิบเจ็ดบาทฮะผมควรมีชีวิตต่อไปยังไงฮะ <laughs> แม่งโคตรเศร้าเลยฮะ ทำไมใจร้ายกับผมยังวะ เอ้ยบวก respin เว้ย ให้ respin มาก็เอาเงินเข้ามาด้วยนะฮะไม่ใช่เข้ามาอย่างนี้นะผมเจ๊งเลยนะโอ้โห มันจะเหลืออะไรวะชีวิต เอ เอ เอเอไม่ให้อ่ะเอาบวก respin มาอีกสองเป็นความสงสารนะฮะที่เขาให้มานะบอกเลย มันคือคะแนนความสงสารนะครับ โอ้โหคุณได้ร้อยยี่สิบสองบาทนะจาก หนึ่งสองสองครับจากการลงทุนไป สี่พันหก ฮะ <laughs> เงิน สี่พันหกร้อย ผมอยู่ไหนครับผม มาครับผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะฮะผมจะต้องเล่นตาสุดท้ายนะครับกับทุน สองหมื่นหกพัน นะขอซื้อแพงสุดครับผมจากจำนวนเงินที่มีครับ มาดูครับว่าผมจะโกงความตายได้หรือเปล่านะครับ เขาเรียกว่าแมตช์โกงตายนะฮะแมตช์นี้นะ แมตช์โกงตายมาถ้าโกงไม่ได้นี่ก็จบไปเลยนะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับตอนนี้ อึกอึก อ๋อไอหัวเขียวเข้านะฮะ โอ้โคตรเลวร้ายนะฮะอยากบอกอย่างนี้เลยครับอยากบอกว่าเลวร้ายมากนะเวลานี้นะฮะ กับค่าที่เราได้นะฮะ ลงทุนหลักสองสามหมื่นนะฮะ โอ้โหตอนนี้เพิ่งเข้ามาสามร้อยแปดสิบเอ็ดรอดไหมวะเนี่ย วาย วายต่อจ้า combo combo เว้ยมา สี่สี่สี่เอง เราต้องการจรวดอีกสองอันนะฮะ เพื่อที่จะปล่อยนุกนะครับผม โอ้ หน้านี้ว่ายังไงครับ Big Booty ฮะ Big Booty สามพันกว่า สี่พัน ห้าพันครับไม่ได้นะมันผมว่ามันน้อยนะฮะน้อยมากนะครับลงทุนหลักสองหมื่นนะฮะถ้าได้ไม่ถึงสองหมื่นนี้ก็แบบ โอ้โหครับเท่าไหร่ครับหมื่นกว่าครับตอนนี้หน้านี้หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับผม ยังยังคุณอย่าเพิ่งดีใจนะคุณยังขาดทุนอยู่ <laughs> บอกเลยคุณยังขาดทุนอยู่นะเงินหมื่นที่คุณได้นะคุณซื้อไปสองหมื่นนะอย่าลืมนะ โอ้โหชีวิตชีวา โอ้ชีวิตมีค่านะอย่าซ่ากับ nolimit นะฮะเกมนี้ <laughs> ผมเหลือตังค์หมื่นเก้านะผมควรจะไปยังไงต่อครับตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยฮะ หมื่นเก้าซื้ออะไรได้บ้างนี่ครับซื้อตัวนี้ครับหมื่นเจ็ดฮะ เดี๋ยวรู้กันนะผม นี่น่าจะตาสุดท้ายของผมนะฮะถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็จบไปเลยนะ แต่ถ้าพอได้ แตกไม้นี่ก็สิ่งที่จะทำก็คือการเก็บทุนไว้เล่นเกมอื่นนะฮะถ้าเกมนี้มันไม่ใช่นะก็เอาไปปล่อยที่เกมอื่นเด้อ ตามแผนเราเปี้ยง เออบิ๊กบูตี้เข้ามาก่อนเลย โอ้โหแบบเซ็งมากเลยฮะ เกมนี้ใจยากเกมนี้ใจยาก เข้ามาผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย สิบสองบาทเว้ย โอ้โหเอาผมเหลือนุกอีกตัวเดียวนะพร้อมปล่อยจรวดนะฮะ พร้อมปล่อยนุกนะพร้อมปล่อยนุก พร้อมปล่อยนุกอุ้ยอย่าหมดนะทุกพี่ขอร้องอ่ะอย่าหมด เออปล่อยนุกจากตาสุดท้ายปล่อยนุกครับผมโอ้มันเกือบไม่ได้อะไรนะชีวิต วายเปี้ยง ปล่อยนุกจ้าปล่อยนุกจ้า ปล่อยนุกไปแล้วครับมาดูเงินรางวัลที่จะเกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห อยากร้องไห้เหมือนกันนะฮะรอดูนะว่ายอดเท่าไหร่นะลงทุนไป หลักหมื่นเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ขึ้นมาห้าพัน หกพัน หกพันเจ็ด หกพันแปด เจ็ดพัน โอ้โหตอนนี้มา เจ็ดพัน รอดเราจะถึงหมื่นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ เก้าพันหก ครับผมโอ้โห มาที่ เก้าพันหก ครับผมกับครั้งสุดท้ายฮะ โอ้โห รวมยอดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบแปด ฮะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบแปด ครับผม ฮ่า ตามแผนนะฮะดูแล้วเกมนี้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเหลือเกินกับการจ่ายนะฮะเฮียเข้มไม่ไหวแล้วเฮียเข้มต้องขอตัวลานะเฮียเข้มขอเก็บเงินเงินทุนที่เหลือหมื่นสองไว้ปั่นเกมอื่นนะฮะเฮียเข้มโดนนะฮะวันนี้สำหรับวันนี้ ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ